ย้อนเวลากลับไปเมื่อสมัยพระเจ้าโนฮัมนะคะนักเรียน มนุษย์ยังไม่รู้จักคำว่าจำนวน จึงใช้ไม้หรือหิน นับจำนวนของสัตว์ที่เลี้ยงเอาไว้ เมื่อวัวออกลูกและเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ มนุษย์จึงใช้หินแทนวัวตัวที่1วัวตัวที่2วัวตัวที่3ไปเรื่อยๆ จึงเกิดเป็นจำนวนนับหรือจำนวนธรรมชาตินั่นเองค่ะพอวัวค่อยๆล้มตายลง มนุษย์จึงรู้ว่ามีจำนวนเต็มลบ พอวัวตายทั้งหมดทั้งคอกเลย มนุษย์ จึงค้นพบอีกว่ามีจำนวนเต็มศูนย์ดังนั้นจึงพอสรุปเป็นสังเขปได้ว่าจำนวนนับ จะประกอบไปด้วยเซตของ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ และเซตของจำนวนเต็มจะประกอบไปด้วยจำนวนเต็มบวกเต็มลบและเต็มศูนย์ค่ะ เย้เย้ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ